ยินบาดผงโง่วะ
หลับเข้ามาติอันนี้ค่ะ
อืม
มันค่อยรับของเอื่อยคอยได้ละเช้าเอ้ยคอยนั่นหลับเข้ามาให้ได้ได้เขาอะไรให้ทงแปดพัน
อ
อืม
ตัวอ้ามจะเพียงได้กินทงช่องพันมักผิดก็
ืม
อืมอืม
คือกัน
อืมอืม
จ้างรถกระเช้าพันแล้วจึงได้เท่าได้ในมือหนึ่งบางเทื่อก็บ่ได้ฮอดอันบางเทื่อก็ได้หกเจ็ดสิบเก้าไม่เท่า
อืมอืม อืมอืม เออเพิ่นหาตลาดสิบ่จักหัวเพิ่น
เออมาแต่ละเขาก็จะงู
อืมอืม
หน่วยใหญ่เติบอยู่แล้วเนาะ
ใหญ่ดาวหล่น
หอยขัวบ่
หอยจุเขางมเลยนะเขา
หอยครัวยังสิมียามนี่
เขาบุดเขางมมาได้แต่เช้านะเพียงข้อเพียงกันเออ
อืมอืมอืม
อืม
ทงสิบพันกับพวกกินเขาว่าน่ะหน่วย
อืมอืม
เอาอีกถุงหนึ่งยะ
บางใหญ่
เออ
คัดจิ้มแล้วก็จดสับปมือเอาออกมาแล้ว
เออ เออ
อยากเห็น
บ่แม่นมันสิน้อย
อืม
มันพี่อะนะ
โอ้ทุกคนก็ยังกินคือกัน
อืม อืมอืม
มันพี่ครับ
ทางน้ำทางเฮือนเออ
ข้านตักขี้ข้านตักน้ำมันเว้า
ไปตักน้ำนะเฮาละความถูกไหมป้า
เออส่งไอ้น้องเขาน่ะออกอยู่หน้าติ
เอาก็อยู่นำกันก็เท่านี่เฮาน่ะนี่ป้าแต่คณะบ่นี้น่ะ
เออ
อืม
ลูกเขาบ่ได้จำนี่ดอก
เอออืม
เฮาน่ะนี่จากลูกบ่มีนะถูกยากลูกเอ้ยแม่อย่าแม่เด้อแม่สิไปหาเงินมาเฮ็ดเฮือนนะเว้านั่น
อืม อืม เออ เออเออ
อืมอืม
อีแม่เฮือนน่ะปลูกบ่ได้คันเจ้าได้เงินมาแม่สิปลูกบ่ก็กุ้งนี่เฮาอะ
เออ
แล้วพอบ่ได้เบาลี่พอมาปลูกให้เฮาก็บ่ก็กุ้ง
อืม อืม
อืมอืมอืม
เฮาอยากได้นั่นแหละก็ดินเฮาพูดเฮาอยู่หัน
เออแน่
อืม เบาลี่
เบาลี่กับเบาเตี้ยงอ้าย
เบาลี่
อืมอืม
ซออ้ายกับน้องเด้
อืมอืม
อืม
มาปลุกให้แหละเขาผู้ใหญ่ใจดีเลยซอย
อืม
อืมอืมอืม
เออ
จักซอยเท่านั้นเฮาก็บ่ฮู้ก็สิหลายแล้วเขาจะว่าว่าน้องบุญทวีคันได้น้ำแล้วเจ้าอยากได้หยัง
อืม อืม
อืมอืม
อืม
เออน้องน่ะอยากได้เฮือนมันว่าเฮาน่ะทุกข์ยากบ่มีเฮือนอยู่มันว่าเออสองคนไหนน้องนี่
เอออืม อืมอืม
อ
มาแล้วก็เขาตักืน้ำหนึ่งเขากินเองแล้วน้องคอย
ม
อืม
ก็ไปแล้วจาก
โอ้
อืม
ไปแล้ว
เขาเขา
อืมอืม
เฮาถูก
ซอยสองคนนี้
แม่นซอยสองคนบ่ได้แม่นได้ซอยก่อน
เออ เออเออเออ
อืม บัดลูกผู้หญิงเด้ซะ
น้ำเขาก็ทางให้เอาลูกผู้หญิงเฮาเอาไปน้ำสองคนเอาไปน้ำผู้น้อยน่ะ
เออแน่
เออ
ลูกก็มีสี่คนเด้ปะกับผัวนั่น
อืม เอออืม
อืมอืม
เฮาเอาไปน้ำป้อมไม่เท่าหอม
อืมอืมอืม
อันนี้หาชื่อได้ใดก่อนนี่
น้องชายฟ้านี่
น้องสายฟ้า
เอออันนั้นน้อง
อืม
เออ
บุญทวีผู้อยู่เฮือนน่ะลูกกกก่อน
อืม
โอ
อืมอืม
แล้วเขาก็ชงซานแล้วเขาก็ทางน้ำเอาเขาไปน้ำบ่อนมืดบ่อนได้ตักน้ำเขาก็ไปหอนนองน้ำบ่ได้ไม่
้
อืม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 
เท่า
อืมอืม
ลอดหัวน้ำมักยับชวนอ้อยแล้วเขาบ่ได้จงทางให้ก็ลอดเอาเฮาอยากได้น้ำใช่เฮาบ่มีเฮาถูก
อืมอืม อืมอืม
อืมอืม
แล้วเขาเลยชงซานแล้วก็ทางให้สองคนนั้น
อืม
อืมอืม
เออ
เฮา
อืม
อืม
นี่ยังว่าได้ย้อนลูกผู้เบิ่นเฮาว่าเออเจ้าน้อยเขาก็
อืมอืมอืม
อืม
สิซอยเขาว่า
เออ
เจ้าน้อยนี่เนี่ยนี่หยุดก่อนเด้องบยังบ่เขาจะผู้ใหญ่ใจดียังบ่ช่วยเงินมาเขาว่า
อืมอืม อืมอืมอืม
อืมอืม
ถ้าเขาช่วยอีเลยสิให้ว่าว่ามือชื่อนี่เขาก็ให้พันบาท
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีนั่นซอยพันหนึ่งแล้วก็
อืม
เออแน่
ซื้อแนวกินมาให้แล้วก็หมดพันหนึ่ง
อืมอืม
อืมอืมอืม
เป็นมีเป็นอันมีนะช่องแก๊สไข่กับช่องแผกเออขนมเขาบ่ได้ขาดได้
เอออืม อืม
เอ้ยอย่าเฮ็ดลูกเอาไว้แล้ว
อืม
เออเอาให้เขาจะเขาต้อง
ไว้ของสาว
อืมอืม
อีกอ่ะอ่ะปันก็กินอันนี้ก็เขาให้บุญมาได้ละ
อืม
อืม
<laughs>
แต่แท้ไร
เออเขาอยากได้
เขาก็มาสวยอีอีทิ้งอีแพทอีอินดี้อี
มันอยากได้เลย
บ่แล้วเพิ่นซอยเพิ่นก็ซอยคนขาดเคินเนาะ
อืมอืม
ซอยคนขาดเคินซอยคน
อืม
อืม
ถูกยากมาแล้ว
อืมอืม
เพิ่นมาซอยจังไดอันนี้เฮาบ่ได้แม่นเฮาสิขอความช่วยเหลือ
เฮาบ่ได้ขออันเพิ่นเฮ็ดเองแล้วเพิ่น
อืม
อืมอืม
ซอย
นั่นแหละ
อันผู้บ่มีอันนี้นะก็ผู้อันมีแน่นะก็เขาก็ยังไปว่าอยากได้
อืม
อยากได้แล้วเขาก็ว่าว่าลูกเจ้าใหญ่
อืมขอบใจแม่ลูก
อืม
ลูกเจ้าใหญ่แล้วเขาว่าน่ะลูกเจ้าน่ะหากินเองได้แล้ว
ขอบใจ
อืมอืมอืม
น้องบุญทวีกับน้องชายผ้านี่ยังหากินเองบ่ได้เขาว่า
อืมอืม
อืม
อันมีพี่น้องในบ้านน่ะก็ทุกข์ได้ผัวก็บ่มีเป็นแม่หม้าย
อืมอืม
เออเออ
แลเล่าน่ะน้ำก็บ่มีเอื้อยน้องก็มีหมดเขาน่ะหังมีเขาก็บ่เบิ่งเขาทุกข์อะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
เราถูกก็แบบเขาสร้างลูกเราติดยามาเด้เขาเลยบ่เบิ่งนั่นเช้า
เออ เออเออ
อืมอืม
อืมอืมอืม
เขาว่าว่าเราไป เสนอน่ะลูกเจ้านั่นใหญ่แล้วคอยนั่นโบ ซอยบ่ได้เขาว่าลูกเจ้าใหญ่แล้วหากินเองได้น้องพุทธวีกับน้องชายพระพระเห็นยังยังบ่ได้เขา
แม่นแม่น
ลูกเขานั่นน่ะแต่เขาซานเขามาให้เม็ดปลาหอม
เออ
เป็นแพ็กเป็นแพ็กเขามาให้นะ
เออ
เออลูกเขานั่นทงละโลละโลได้แบบคนไทยขายขายคนไทยมันเป็นทงละโลนะ
เออเออ
เขาเขาก็ได้กินได้เด็กน้อยอันนี้
อืม
เขานี่นะเออ
อืม
เขาในเฮือนก็มีเขาชานเขาชีไปให้เขาเอามาให้แล้วก็เอ้าลูกเขาไปเอ้ยบ่ได้
เออ
สู้ลูกเขาปะเขาว่าเป็นแหน่เขาเป็นเด็กน้อยปะเขาว่าเป็น
เออ เออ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 
แต่เขาไปอีต้นชงชาแล้วเขาก็เอามาให้เงินเขาก็ได้
อันนี้น้องสายฟ้า
น้องสายฟ้าอันนั้นน้องบุญทวีผู้อยู่เฮือนนะ
อืม
ออกคลิปนั้นคนน่ะจนไหายนำ
เออเออ
เอออันไผเห็นกับเขาอีต้นเนาะเขาจะอีต้นชงชานไหบ่มีบ่มีแนวกินกับบาวลี่น่ะมาหาว่าน้องสายฟ้ามียังกินมื้อนี้นะมีไข่หน่วยนึงเขาว่า
อืมอืม
แล้วก็บางคนก็ให้เลยอีต้นเนาะจอยเนาะ
เออแม่นแม่น
เออเขาก็อีต้นเขาก็ให้
อืมอืม
จากบ้านพี่ยังไรมือชื่นนี่นะมาแวในเฮือนนั่นแหละคอยก็อยู่เออว่าอันนี้บ่น้องเออน้องพุทธวีบ่ได้แต่เมืองชนบ่ได้
อืม
เขาเบิ่งคลิปเด้
อืมอืมอืม
อันนี้บ่ว่ะ กินแล้วแม่บ่อยากกินแล้ว
อันนี้ก็ไปกับแม่บ่นี่ก็
เออจังได้กระชูชูเด้อน้องพุทธวีเพื่อแม่เจ้า
เออ
เพื่อแม่เจ้าให้ได้เฮือนได้ซ่านให้ได้อยู่เขาว่าให้มีเฮือนอยู่คือโมเขา
อืมอืมแม่น
เขาว่าอันผู้ไทยนั่นมาแวชอบพ่อเมียแม่น่ะไม่มีแนวมาช่วยเราว่ามาบ้านโบคำเราว่าเรามาเป่าในวันสิ้นน่ะ
อืมอืม
แม่มาเธอนาก็แม่สิเตรียมของผากมาให้เราอะ
อืม
เห็นน่ะก็ให้เบิ่งอันลูกคอยน่ะถ่ายคลิปก็ให้ได้เราน่ะเราอีต้น
เออเออเออ
อยู่ใจเนาะเราว่าเฮือนนี่ไปเลยสิสังเกตเบิ่งเด้อเราอะ
อืมอืม
แล้วว่ากับพัวนั่นน่ะสังเกตบอกว่ามีต้นข้อเราอะอืมเขาตัดนั่นไม้กุ้งเราอะบอนสิปูบอนปูเฮือนนั่นเราอะ
อยู่เข้มทางบ่อยู่บ้านหัวเมืองนี้
แม่นลุมวัดยาแก้วนี่นะเฮือน
เออ
แล้วเขาก็ให้แล้วเขาเบิ่งคลิป
เอออยู่นี่
แล้วก็จักไผมือมือชื่อนี่ก็มือเดียวกันนั่นแหละเขาเอาเงินมาให้นั่นสองพันบาทกับแนวกินเนาะบานี้ ตอนแรกแรกมาเลยสี่โมงแล้วก็
มันออกจากคุกมือข่าวเลยมันมาอยู่นี่อีก
บ่เฮาปะแล้วบ่ได้มาดอก
บอก
แล้วการ ขี่รถวีโก้คันสีเหลืองแค่พันหกกิโลนี่แหละมื้อนั้นก็เอาเงินไปให้ก็สองแสนกว่าอีกได้
บ่
ไม่ใช่ว่าน้องพุทธวีเนี่ยเขาสาเขาลือว่ะ
คนดังเนาะนี่
เออเขาสาเขาลือว่าถูกยากแท้ๆว่าคอยน่ะอยากซอยเพิ่น
เออเออ
เพิ่นก็เอาอัน เงินไปให้สองแสนกว่า มันลดได้อันพันกว่าบาทมื้อนั้นมันอยู่กันโอ้ยขอยว่า
เออ
โอ้ยเจ้านี่ไปใช้บ่ได้แล้วขอยว่าเขานั่นสำคัญโตนั่น
เออ
ไปใช้กับเพิ่นว่าว่าดาวน้ำได้บ่เอ้ยมื้อเขาสิมามอบเงินให้กับอันแนวกินพี่จังนั่นน่ะ
อืมอืม
อีแม่เฮาน่ะสำคัญย้อนหยังว่าสำคัญเลยลูกเอ้ยเจ้าน่ะเฮือนอยู่ก็ได้เฮาแล้วว่า
อืมอืมอืม
เจ้าอย่าว่าว่าเจ้าบ่สำคัญนะว่าไปลิ้นใช้กับเขาให้น้ำเพิ่นให้น้ำเฮาว่าคันไก่ไปใช้บ่ได้มัน ไปหากินนี่คันไก่ก็ได้น้ำคันไก่น่ะก็บ่แล้วมื้อหน้าเขาก็มาอีก
เออเออ
เออแล้วว่าแล้วเขาสัมภาษณ์มันแหละ
แม่นเพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีก็สงสารน่ะเด้
สงสาร ชื่อได้เอาหยังซอยก็ได้เด้อแนวกินกับเงินนี่แล้วว่า
อืม
ชื่อหยังก็ได้คันเป็นแนวกินเพิ่นว่า
ยามนั้นกันเงินค้ำก็ให้แม่ตัว
เออเงินน่ะก็ได้ก็ให้แม่ว่าอีนั่นก็ได้เบาลี่เนี่ยก็เขาเอาเพชรกันกับของเพิ่นน่ะ
อืม อืมอืม
ก็สิเทศมาแล้วก็โทรหาน้องบุญทวีอยู่เฮือนบ่ข่อยสิไปหา
อืมอืมอืม
แล้วก็อยู่เฮาอยู่ได้ไอ้ลิเบาลี่นะบ่าวแล้วก็มา
อืมอืม
ก็มาหามาแล้วก็ เขาเข้ามานะมื้อหนึ่งหกคนเจ็ดคนพวกเธอก็เป็นชิบ
อืม
มีของฝากคู่คนไหนบ่จักขนมบ่จักมีบ่จักนมมือ
อืม อืม
บ่แม่นเขาสิไปมือเปล่าเงินพ่อโอ้ยเฮาว่าสะถูแล้วเฮา
เออเป็น
เฮายากไปก็บ่เบิ่งเอ้ยน้องเฮาก็เข้าบ่ได้เบิ่งได้แม่เท้าแม่ป้า
อืม
เขาสิเบิ่งเพียงน่ะเช้าคอยนี่บ่มีน้ำใช้นี่เท่าได้ปีป้ากับผัว
อืม
ใช้น้ำน้องเขายังบ่เคยว่าว่าเออมาเอาเด้อเฮือนกูนี่น้ำน้องเอ้ยกูสิได้ให้บ่เคยเด้
อืมอืม
คอยน่ะคอยให้เด้อคอยเรือใจบ่มีบ่อนอยู่เฮาน่ะแม่เท้าหมู่ไหลนี่
อืมอืม
เอออยากหนีไปอยู่ใช่กะนี่เด้อไปชนเขาลูกเจ้าหลายคนเจ้าถูกบ่มีหยังมีแต่กำปั้นแม่เท้าเฮา เฮานั้นเฮาให้เรือใจน้ำตาเขาก็เพิ่มใส่ลูก
อืม
โอนเอาเด้อลูกเอ้ยเขาเห็นนาแซงเขาจ้างเมื่อได้เงินซองแสนเจ็ดมาปุ๊กตุกชูลูกอยู่เฮาน่ะความ
อืมอืม
ลูกเอ้ยอยู่เด้อทิมป้าว่าอยู่เฮือนเฮาอยู่ป่าน่ะตะกี้นั่น
อืม
แล้วเขาเห็นตอนน่ะเขาเห็นสีโศกเขาเห็นสีไห้เบาลีว่ะ
อืม
เอาป้าอันผู้บุญทวีน่ะผู้เดียวอยู่ป่า
เออ
ข้าวน้ำก็หนึ่งกินเองมันว่าหนึ่งมื้อหนึ่งหากุ้มหมดซองมื้อก็ชักผู้เดียวนะ
อืม
แม่น่ะผู้ละไปจะขึ้นบ่เอาน้องไปสามคนเนาะความถูกตะกี้พวกบ่มี
อืมอืม
เออบัดนี้นี่นะใครได้ได้บ่นอนนะว่านอนก็นอนลูกเอ้ยของเฮามันบ่หัวใจเลยยะ
แม่นละอืม
โอ้ทนพยายามเฮานะเฮ็ดหน้าก็
โรงเรียน
บ่มันออกแล้วมันออกมหนึ่ง
เออ
อืม
ออกแล้วมหนึ่งก็พอไปบีบคอตะกี้ก็บวชอยู่วัดมหาโชคลูกเฮานะแม่เฒ่า
เออเออเออ
บวชแล้วก็ได้เดือดชอกเดือดไปบีบคอจี้เอาเงินบ่มีก็ให้มีโอ้ยแม่เฒ่าเอ้ย
เออ
บ่แม่นมันสิดึงขึ้นชาวบ้านพระองค์น่ะมาดึงลงมาแล้วลูก
อืม
บ่ให้ว่า
อืม
น้องเขาจนว่าอันน้องชายเขานั้นเด้อก็บอกคันว่าว่าเบิ่งลูกก็ขอให้ลูกได้ดี มันว่าให้เขาเลี้ยงซอยให้เพิ่นเบิ่งซอยน่ะดีแล้วมันว่า
อืม
หน้าที่สิให้ลูกน่ะมีอนาคตที่ดี เขาเอ้ยน้องน่ะเขาให้
อืม
อืม
เขาให้แล้วผัวเจ้าบ่เป็นตาจะแตกป้ากันไปก็ยังมาโฉเขา
อืม
อืม
เขากับป้าก็ถิ่มเฮาก็ย้อนมันเฮาก็อยู่กับลูกเขานี่แหละ
อืม
บางเทื่อก็บ่มีข้าวกินก็จุบโลช่องโลชื่อพอได้หนึ่งชูลูกกินก็ผ่านไปมาฮอดฮอดพี่เฮาว่าโอ้ยเฮาว่า
อืม
คันอันหากมียาวมีก็บ่ตายเฮาว่าคันบุญบ่มีก็ตายเฮาว่าน้ำลูกเฮาดี
น้ำแม่เนาะ
เออไปน้ำแม่ไปเป็นหมู่แม่มาหน่อยแม่เอ้ยเฮาไปเป็นหมู่เจ้าเด้อ
อืมนี่แหละลูกคำลูกคูณ
เออไปใช่ก็อยากไปน้ำแม่แม่ย่างได้ว่าย่างก็จะย่างน้ำเจ้า
ย่างมาแต่ผู้
คอยลัดรถมาลงในบ่อนดงกิโลลงชีปะผานี่เจ้าตัวเพียนะเจ้า
ก็เรียกว่าย่างมาแต่หัวเมืองป้า
ลัดรถไทยเขา
เออเออ
จ้างรถเขา
เออเออ
บัดเมื่อนี่ก็จ้างเมื่ออีกแล้วนี่
เออ
ไว้สิไปย่างหอดพี่
ห่วยก็เรียกว่าบ้านหัวเมืองบ่แม่นใกล้ๆก็เรียกว่าย่างเลาะมาป้าเด้อ
เออ
เขาไปขายอยู่โรงเห็นนะ
เลาะ เออยัง
อืม
สิเลาะเข้าไปนั่นแหละ
แล้วยางเขาไปขายอยู่โรงเห็นน่ะขายดีอยู่ดอก
เออ
เพราะเขาเขาว่ามันอันนี้นะนี่มันตุ้ย
เออ
มันตุ้ยดี
เออมันตุ้ยดีเนี่ยก็ได้แล้ว
อืม
พอก็สิไปเลาะแถวเฮือนข้างโรงเห็นนั่นแหละไปเลาะตลาดจะเยอะเขาบ่ชื่อเลย
อืม นั่นแหละ
เลาะแล้วก็ได้ขายหมดหมดบ่หมดแล้วก็เมื่อแล้วเมื่อส่งเขา
เออ
สี่สิบซองถุงบ่ให้คอยนักไปใช้จะว่าหาบลุกไปแต่ละบ่อนเบาว่างใต้แล้วก็ได้ขายสิบไปถุง
อืม เขาเก็บให้ทงแปดพัน
แม่นเขาไล่ให้ถุงแปดพัน
อืม
บ่แม่นถุงสองพัน มาขายให้เขาสิบ
ได้ อ๋อ
เขาขายบักนี้
อ่ะ
ขอบใจเด้อเลยป้า
อ่ะ
ใช่
เจ้าดีมีแห้งเด้อเจ้ารักเจ้ารวยเด้อ
อืมสาธุ
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้
ไปรับไปด้วยอืม
เอ็ม
อืม
อ่าฮะ
ให้อยู่ดีมีแห้งมายังได้ไกคือเก่า
อืมอืม เออเห็นข่าวอยู่เขาเอาเขาเห็นเรื่องเขาไงเนาะวะ
เออช่องไหนเนาะ
อืม
เออกูก็ดีใจนำกูว่า
เออ
อืม
อืม
อีรุ่นนี่แหละมันว่าดีใจเด้อก็สังคมดีใจนำคนบุญทวีเด้อ
อืม อืม อืม
น้องบุญทวีน้องสายฟ้าบ่
เออ
เออเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ่งอยู่
คอยนี่แหละไปเป็นลูกน้องไม่ป้ายประจำกับปลาแหล่งนี่คอยไปคูปี้ได้
อืมอืม อืม อืมอืม
แม่นะเฮาเฮาบ่จื้อ
อืม
เออ
ก็ว่าแล้วเจ้าของก็หาก็มาแต่ไทย
เออก็แม่น
เออแต่ก่อนมาก็มาแป๊บๆแล้วก็บ่จื้อไผเลย
บ่าวลีชายบุญน่ะพิมพ์เข้าไปเราเห็นในลูกข่อย
เออ เออ
อืมอืม
อันสังคมบ่
เนี่ย มาเจอคนดังนี่
<laughs> เจอคน
เฮ้ย
จำได้บ่จำเราได้บ่
จำได้ว่า
อ้าวเราไปดำนาอยู่เช้านั่น
เจอคนดังไผ
เจอคนดัง
นี่เด้นี่ลูกเรานี่
อืม
น้องบุญทวีกับน้องสายฟ้าเบาลี่เบาอันเตี้ยงทอง
เอา เมียบอกหงนั่น นี่ละกูจักแล้ว เมียบอกหงนั่น
เขามาสร้างเฮือนให้เราหั่นเด
บอกหงมาดำนาอยู่เช้าเด้
้ เขามาสร้างเฮือนให้นะ
อืม
ที่ว่าเบาเตี้ยงกับเบาทองเออเบาทองกับเบาลี่มาอันนะ
เบาลี่เบาลี่ชายบุญน่ะนะ
อืมมาสร้างเฮือนให้นะ
ซอยเฮือนลูกคอย
อืม เนี่ยหอย
เขา เออต้นสงสารแล้วก็ซอย
แกง
เท่าใด
ทงละสิบพัน มันพี่อยู่ไหนนี่น่ะ
พี่
มีแต่หน่วยพี่พี่
พี่ผมมากระชับมีมือนี่
เออ
ตะกี้ตัวเจ้าไปดำหน้าให้เฮาน่ะบ่
เออนั่นแหละ
แม่น
อืม
บ่จือบ่
อืม
อันนี้แม่นตัวไฟน้ำน่ะบ่นี่น่ะ
ก็ยังว่า
แม่น
เออเป็นบ่าวแล้ว
บ่แม่นผู้นี้
บ่แม่นได้
เอ้าบ่แม่นบ่
ผู้กกที่ไปนำ
ผู้กกนั่นไปนำน่ะน้องบุญทวีอันวีนั่นน่ะ
อืม อืม
อ๋ออันนี้น่ะน้อง
อ้ายผู้นี้นั่นอันนี้ผู้ที่สอง
อืม
อันนี้น้องสายฟ้า
อันนี้น้องใช้ผ้าได้สิบห้าปีแล้วได้ผลนั่นน่ะ
อืม
อืมโดยโดย
เจ้าเห็นก็สิบ่จือดอก ใหญ่แล้ว
บ่จะที่โอ้ผมไปเอาน้ำเอื้อเขาว่าอันคันว่าเฮือนกะแม่นเที่ยงหน้ากะแม่นนี่เห็นผ่านๆอยู่เด้
เอาก็บ่ผ่านนั่นน่ะก็โอ้มือ
นั่นแล้วว่าบ่บ่ในในคลิปบ่ถึงในคลิป
เออบ่ถึงในคลิป
เออว่าเธอคิดเออ
อืม
เพราะว่าเฮา
เฮือนกับแม่เที่ยงหน้ากับแม่ขอคอยน่ะอยู่กับลูกสี่คนนี้
อืม
อืม
แล้วเอ้ยสันโอกาสหน้าเด้อคอยสิมาอีกเนี่ยนี่คอยพาไปเวียกเซโปนแล้วละว่านี่สัมภา
อืม
อืม
สัมภาษณ์แล้วน่ะสามเถื่อได้ไหมป้า
อืมอืม
เออ
แต่เฮาละว่าเออบ่เป็นหยังเฮาว่ามาซอยคอยในเด้อคอยถูกคอยยากเฮาว่าเออ
อืมอืม
อืมมา
เจ้ามาซอยคอยแน่ว่ะ
อืม
คอยนั่นบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่านี่แล้วเที่ยงหน้ากะนี่เฮือนกะนี่ว่าเออโดยโดยเอ้ยบ่เป็นหยัง
อืมอืม อืมอืม
เออ
แล้วเขามาสัมภาษณ์สามเถื่อบัดเถื่อที่สี่แล้วเฮาน่ะไปไทยบัดนี้
เออเออ
อืมอืม
เออเฮาน่ะไปหาเงินบัดนี้บอกลูก
เออ เออ
อืม
ลูกเอ้ยแม่น่ะสิไปหาเงินอยู่ไทยเด้อถูกยากให้เจ้าอยู่ไปก่อนถูก
เออ
อ
อืม
ได้ได้ก็อยู่ไปก่
ื
อืมอืม
เฮาบ่มีคันเขามาถามก็ว่าแม่คนน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงบอกลูกน่ะบ่ให้เว้าไปไทย
อืม อืมอืมอืม
แม่เฮาทุกข์ยากเลยบอกเขาดีๆให้เขาซอยเขาสิซอยหยังก็ให้เขาซอยลูกเอ้ย
อืมอืม
แล้วเขาก็เว้าเลยตามเฮาว่าว่าแม่คอยน่ะไปเวียงไปหาเงินอยู่เวียงเอาน้องไปนำสองคน
อืมอืม
คันป้าอะไรชุกคอยน่ะบ่กุ้มเขาก็เว้าแล้วเขามาสัมภาษณ์
อืม
บ้านนี้แลเขาก็ว่าชุบเจ้าดามน้ำอยู่บ่ลูกคอยแล้วเขาก็เล่าอยู่ฟังเฮามา
อืมอืม
ชุบเจ้าดามน้ำอยู่บ่น้องบุญทวีกับน้องสายฟ้าบ่บ่มีน้ำอาบ
อืม
น้ำน่ะไปตั้งอยู่ใช้เขาว่าอยู่ใกล้พุ้นคันไปอาบแล้วก็หามาดำหานี่มันไกล
อืม
ร้อยกว่าเมตรอันแต่บ่อนชุมเฮาใส่น้ำกับบ่อนเฮาอยู่ได้สามเด็กน้อย
อืม อืม
แล้วเช้าก็ปลูกผักบัวไว้แล้วจนตายมันบ่มีน้ำหดแล้วก็ให้ได้เห็นเขามาสัมภาษณ์ลูก
อ๋อตอนนั้นเจ้าอยู่ไทย
แม่นคนให้ได้เห็นคลิปลูกแล้วก็น้ำตาออกได้ไหมคะป้า
อืม
อย่าบอกว่าโอกาแบบว่าเฮาเห็นเขาสัมภาษณ์ก็ให้แล้วเนาะลูก
แม่
อืม
แบบว่ามาเฮาก็คิดค่อยกู
แม่น
บ่มีได้
นี่ทางนี้ทางนี้
เออ
เอาให้แล้วทางนี้ให้แล้ว <laughs> ยายหอม
กูนี่ถูกยากอะไรบ่จากลูกจากเต้า เราให้เราก่อน
ล่างก็จะออกกัน
ขอบใจ กูนี่ถูกยากอะไรบ่จากลูกจากเต้าจนไปฮอดไทยขอว่า
เออเออ
แล้วก็ให้ได้เห็นลูกได้น้ำก็ดีใจแล้วก็ให้ได้
ยายหอมให้ค่อย
<laughs>
ยายหอมค่อยเหรอ
เพิ่นผู้ค่อยง่าย
แม่ความเราไม่คิดคอไอ้
แม่น
เราให้แล้วเราอีต้นเราเคยเห็นคอยถูก
แล้วเจ้าอันไปอันไทยเนี่ยมาจะต้นแล้ว
แม่มาได้เดือนกว่าแล้วคอยกันนะ
อ๋ออันเขาสร้างบ้านให้เนี่ยฮะเพิ่งก็สร้างบ่
แม่นะก็สร้างยังบ่ได้เอาฮะกะกอ
อืออือ
เอออีแม่เฮือนก็เขาเห็นให้เจ้ามาช้าหอด
เดี๋ยว
กูบ่
เดี๋ยวเวลามีเวลาเดี๋ยว
ลงคลิปนะกายแม่เอ้ยเอาคิดถึงเจ้าทุกวัน เราให้เราคอยเราอีต้นเราเราหูจักสภาพชีวิตคอยน่ะเป็นแบบไหนเราจังไห้ คอยน่ะถูกแต่ใดหาเงินซื้อเขาลงเขาลงมาแล้วเราตักให้เขานะ
เดี๋ยวบ้านมื้อนี้ก็ให้ไป
เออ
ให้ไปเอาข้าวเจ้า เออ ไปหุง
ลองถวยแล้วเราเว้า
อืม
กบมึงน่ะเจ้าว่าถูกว่ายากเนาะลานเอ้ยบางเทื่อคอยก็ให้น้ำละให้เราคือกันได้แบบว่าได้อยู่ได้กินคอยคายบ่ได้บ่หมดคอยให้เราก็ตักเขาให้ตามก็เรา
อืม
เราน่ะฮู้จักชีวิตคอยถูกไปได้แล้วเราจังให้
อืม
บ้านนี่นะคอยนั้นวิทย์แล้วเอ้ยน้องคอยว่านะวิทย์เลยขึ้นชาวบ้านแล้วเขาว่าเอ้าเพื่อนก็มีผมมาเห็นได้อยู่
แม่นแม่นแม่น
วิทย์ถูกวิทย์ยากแล้วคนนั้นเขาว่าเออ
แม่น เฮามีแต่สร้างความดีให้สังคม
อืม
เพราะว่าอันนี้คือเป็นสังคมซอยเฮาเด้
แม่นเขาจอยเฮา
สังคมซอยว่าคืออย่างผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็
แม่น
ทั้งไทยเพิ่นและส่วนหลายทั้งสหรัฐอเมริกา อืมเขาซอย
อันโชคชานเด้อน้องบุญทวีนั่นบัดนี้ทุกคอยน่ะเพิ่นจอยยังแล้วก็อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพมีแข็งแข็งแฮง
อืมอืม
เงินคำก็จะทุกว่าเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้ลูกให้เรื่องขอขอให้ห่างให้มีพอได้มาช่วยลูกหลานอีกขอ
แม่นแม่นแม่น
เฮาเอาเงินน้ำไผน่ะก็เพิ่นก็ให้เฮานั่งไปสิเล่นแล้วเพิ่นก็ให้เฮานั่นนกแล้วก็ขอบใจ
แม่น
เบาเบี้ยง
อืมอืม
เฮาก็ให้ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
อืม
เพิ่นก็ใจดีเนาะ
แม่น
เพิ่นเห็นอันเราไปแล้วเราอันเห็นแล้วเราแวะไปซื้อ
แม่นเราหล่อแหวเราแหวเบิ่งเรา โอ้ยข่อยเห็นตั้งนานแล้วเอ้ยเฮือนนี่นะ
อืม
เฮือนนี่มีคนอยู่บ่เราว่าเที่ยงหน้าบ่หรือเฮือนเราว่าแบบคอยก็บ่ได้ชูอยู่นะแม่นติดแค่ทางเลยถนน
เทคเก่าเลยมัน
แม่นอยู่เฮาขึ้นไปในเบื้องขวามือมันลงเลยซ้ายมือลงมาแต่บัวคำ
โอ้อยู่ทางนี้
แม่น
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ่ง
แม่นลูกวัดย่าแก้วนี่นะ
ขึ้นไปหาถ่ายคลิป
ถูกอะไรได้ข่อยอะไรนะป้านี่เราจังไห้เราฮู้จักว่าข่อยถูกจำได้
โอ้ยแต่ก่อนก็ย่างไปดำนา
โอ้ยเนี่ยนี่ก็ย่างคือกันเลยยังบ่ได้มีรถขี่เนี่ยนี่ก็ว่าไล่ถูก
ย่างไปจังหวะ
เอาย่างอุ้มลูก
น้อยเองดอก
อ้องใส่ลังอ้องใส่ตั้ง
เฮาน่ะเฮาน่ะบ่ฮู้เฮาน่ะเฮาเฮาบ่คุ้นเพอเฮามายามเกี่ยวเขา
เออ
ทางนั้นดำนาน่ะทางนี้ตอนอยู่ไทยได้
คอยก็เคยเห็นเจ้ามาเกี่ยวเขาแล
เออ
ตามพอเฒ่าลุงเฉิดน่ะโอ้ยจะบ่เอาคนงานบ่ว่าลูกเกี่ยวเราอะแต่ว่าว่าเจ้าน่ะมาเกี่ยวพอดีนะมาเห็นนะทุกคนถ้าว่าไปลกกะ
แม่นทางนี้มาดำ
พอดีนะมาด
เออเฮาน่ะมาเกี่ยว
ลกกะนี่พอมันน่ะอ้องบักอันนี้แหละไปดำนา
อืม
เราไปเห็นเราจนแล้วได้
เออจนแล้วก่อนนั้นบ่แล้วนะบ่ได้ยาหน้าไผก็คือกันหน้าบ่แลคือกันบ่ได้เป็นป้า
ไปไปดำนาสอนไปดำนากัน
ไกลไปได้กะยางพ้นตกพ้นลิ้นกะยาบ่ได้
ปีนี้ก็มาติ
มาตีหน้าห้วยไหลนะบ่
แม่น
เออสิไปอยู่ดอก
เอออันเก่าแหละปีนี้ก็มา
เออมาแล้วคันว่าชุบเจ้าให้มา
เออ
คันหมู่ว่าบ่ให้มาแล้วก็บ่มา
เพราะว่าอัน
เออยามดำสิไปทาง
ก็อยากได้มาอยู่ได้แต่หาเจ้าบ่เห็นดำแต่แต่ละปีนะฮะ
นี่เจ้าพิมพ์เขาเพชรพัวก่อนนะแล้วก็คอยนะพัวใหม่เนี่ย
อ๋อผัวใหม่บ่
คนไทยเอาเอานะแม่นบ้า
อ๋อคนไทย
แม่
เออดีอยู่บ่เอาก็ได้
ได้หกเจ็ดเดือนแล้วก็ไข่อยู่
เพิ่นมาอยู่นำอยู่พี่บ่
แม่นพิมพ์เพชรแล้วนะแล้วก็ใส่เย็นใส่เย็นแยะใส่เย็นแยะ
ใส่เย็นแย่
แม่น
ภาษาไทยบ่
แม่น
คนไทย
แม่นคนไทยใส่เย็น
คนนั่นจะอีสานบ่
แม่นไทยโคราชขอเอาใหม่เอาใหม่แล้ว
เรามาอยู่พี่เลยบ่
แม่นเรามาอยู่พี่เลเห็นบัตรสปอร์ตมาหาปี
อืม
อืม
แล้วแล้วเขาเดี๋ยวคอยจังไปคอยเอาคอยมาเห็นหน้าน้ำลูกมาเห็นหน้าให้ลูกกินเขา
อืมอืมอืม
ให้บ่มาพาบ่ได้
แต่ว่ามีหน้าเห็ดอยู่
แม่นชิบไห่หน้ากันแล้วโอ้ยลายไปอย่างนี้
เออ
ได้ข่าวเช้าชอบตก
ซิมให้ก็ได้บ่ได้เด้
ชิบไห่ก็ใกล้ก็
เห็ดไปดีกว่าบน
ยามหน้าก็เราจะไปหาจักเลยหน้า
เออ
ยามดำนาพุ่นแหละโทรหา
ย่างไปก็ฮอดว่านา
เออ
มาอยู่ไกลเนาะ
เหาะเลยรู้จักเลยล่ะ
อืม
มันใกล้กันบ่ใกล้กันเนาะอืม
ไปกัน
เออ
เออ
หน่อไม้กำลังต้ม
ไปหาเว่าลายเพราะว่า
เออ
ขายอ้อยบ่หมด
อืมอืมอืมเอ้า
เด้ซื้อแล้วเด้นี่หอยจูบ
จุ๊บ